Animal Speak
ทำไมต้นไม้ไม่มีใบ
ฮะ
<laughs> หนูเห็นหมูป่า
ไหน
วัวยักษ์
เมื่อกี้เห็นวัวป่ะนนวัววัวด้วยเห็นป่ะ
วัวยักษ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูน้องคนดีนะคะ
หมออ้อยนะครับ
และนี่คือรายการ Animal Speak ค่ะ เป็นรายการที่นำเสนอความน่ารักและน่าตื่นเต้นของสัตว์หลากหลายชนิดนะคะ และก็อาจจะแนะนำเรื่องบางเรื่องที่ยากๆที่เราไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆนี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เพราะเรามีคุณหมออ้อยแล้วค่ะ คุณหมออ้อยจะคอยอธิบายเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆค่ะ
แล้วรู้ไหมครับว่าทำไมถึงต้องมีเรา
เอ
เพราะสัตว์พูดไม่ได้
ถึงต้องมี Animal Speak ค่ะ
Animal Speak
และวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ และสถานที่นี้นะคะเป็นสถานที่ที่หนูตื่นเต้นมากที่สุดค่ะ แล้วก็รอนี้มานานมากหมออ้อย
ตื่นเต้นแน่นอนครับน้องคนดี เพราะวันนี้เรามาดูเรื่องของ
ใช่เลยค่ะ เสือ
เสือ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่วัดป่าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนครับ เราจะมาดูว่าเสือที่นี่เนี่ยมีความเป็นอยู่ยังไงบ้าง เขากินอะไร มีพฤติกรรมยังไง ใช้ชีวิตยังไง
เรามาวัดทั้งทีเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องตักบาตรใช่ไหมคะแล้วค่อยไปดูเสือ
ใช่ครับ
งั้นเราไปตักบาตรกัน
ใช่ครับ น้องคนดีเตรียมของมาหรือยัง
เตรียมแล้ว
เตรียมแล้วใช่ไหมโอเคงั้นเราไปตักบาตรกันครับ
ใช่ ไป
เป็นไงครับน้องคนดีเมื่อกี้เราก็ทำบุญเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เรามาถึงที่ศาลาละเราก็แวะขึ้นไปไหว้พระประธานก่อนดีไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเค เราก็ทำหน้าที่ของชาวพุทธที่ดีแล้วนะครับน้องคนดีแต่น้องคนดีสังเกตอะไรไหมตอนเดินขึ้นมา
ค่ะ
น้องคนดีลองมองไปรอบๆสิครับ
เฮ้ย มีเสือด้วยอ่ะ
มีเสืออยู่ข้างบนด้วยอ่ะใช่ เขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย
น่าจะให้นมมั้งนะ
อ๋อ
บางตัวก็ได้หอยลูก
นี่ก็มีตัวเบลเลอร์เลยนี่นี่นี่ ทำไมถึงต้องเอาเสือมาไว้บนศาลานี้ด้วยครับ
คือว่าอยากให้เสือเนี่ยคุ้นเคยกับเด็กๆ และก็ญาติโยมที่มาบนศาลาแล้วก็ให้รู้ว่า
อ๋อ
มันไม่ไม่ไม่กลัวอะไรอย่างนี้นะ
หมออ้อยคะแต่จริงๆอะเสือเขาดุร้ายไม่ใช่เหรอคะแล้วทำไม
กินเข้าไปลูกนะกินเข้าไปอย่างนี้
ครับ
เขาถึงมาขี้เล่นแบบเนี้ย
ถ้าน้องคนดีอยากรู้นะครับ เดี๋ยวหมอจะพาไปแนะนำให้คนดีรู้จักกับคนคนหนึ่งจะตอบข้อสงสัยน้องคนดีได้ทุกอย่างเลย
เอาเอาเอาพาไปไปพาไป
โอเค ไปเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
โอ้ยินดีมากเลยครับที่มาเยี่ยมวัดเสือวันนี้
ครับ คุณหมอสมชัยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ช่วงเช้าเนี่ยที่หนูมาเนี่ยคือมันเป็นโปรแกรมที่เราทำหลักสูตรระยะสั้น
ครับ
เรียนรู้การเลี้ยงเสือ
ครับ
เราจะมีฝรั่งต่างประเทศทั่วโลกมาเรียนรู้เราแล้วก็เรียนรู้พุทธศาสนาพระในพุทธศาสนาถือว่าเป็นผู้ที่เสียสละเบื้องต้นฝรั่งเขาก็มาเรียนรู้กับเราอย่างเนี้ยเขาเรียกว่า
ครับ ครับ ครับ
Buddhist tradition
อืม
คือเรื่องของประเพณีพุทธศาสนาที่เขาต้องเรียนรู้
ครับ
อันนี้เป็นโรงครัวเสือนี่ภัตตาคารเสือไก่ต้มวันละห้าร้อยโล
โครง
โอ้โห
เราต้องต้มให้สุกนะอ่าแล้วก็ค่าใช้จ่ายเฉพาะอาหารเสืออย่างเดียวอาทิตย์ละห้าแสน
โอ้
เพราะนั้นค่าเลี้ยงดูเสือนี่ไม่ง่ายอ่า
อันนี้ก็เป็นไก่ที่เราจะให้เสือกินนะฮะก็
ครับโอ้โห
ตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย โอ้โห อิ่มไปสามวันเลยเนี่ยกินตัวเดียวเนี่ย
เห็นไหม ครบโอ้ไม่นะที่นี่มันกินทุกวัน
<laughs> หมายถึงผม เยอะขนาดนี้ผมกินไม่หมดอ่ะเนี่ย
เออแล้วต้มจนแม่เห็นไหมน่ารับประทานไหม
แหม เราตัวนิดเดียวเรากินแค่น่องเดียวเราก็อิ่มแล้ว แต่เสือนี่น้ำหนักโห
ใครบอก
เป็นร้อยโล น้ำหนักเสือนี่เป็นร้อยกิโลเนี่ยเขากินต้องกินวันนึง
ไม่ได้เคยเลี้ยงแมวนี่
เออเคยเลี้ยงแมว
เลี้ยงแมวอยู่นี่
แมวกินถ้วยหนึ่ง
ฮะ
ใช่ไหมสองถ้วยอ่ะสามถ้วยเต็มที่ แต่เสือเนี่ยกินนี่ตัวหนึ่งนี่
ตัวหนึ่งประมาณโลเจ็ด
นะฮะ <coughs> ใช่ไหมฮะ
อ่า
กินทั้ง เนื้อด้วย กินทั้งกระดูกด้วย
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับเพราะว่าเวลาถ้าเสือเนี่ยเขากินแต่เนื้ออย่างเดียวก็จะขาดพวกแคลเซียมจากกระดูกเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเอาไก่ทั้งตัวนี่แหละสับให้กินไปนะครับ
ครับ เพราะนั้นเลี้ยงเสือนี่กินวันหนึ่งนะ สี่กิโลต่อตัวต่อวัน
เยอะเหมือนกัน
ก็คิดดูว่าห้าแสนต่ออาทิตย์
สมมุติว่าถ้ามันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงอะค่ะแล้วมันจะกินอะไร มันไม่ใช่เสือเลี้ยง
ถ้าถ้าเป็นเสือป่าเนี่ยเขาก็จะเป็นนักล่า
ค่ะ
นะเราต้องเข้าใจก่อนว่าเสือในป่าอันที่หนึ่งเนี่ยเขาหากินด้วยตัวของเขาเองเสือที่นี่เราเลี้ยงดูเนี่ยเราก็ต้องมีระบบบริหารจัดการที่ดีถูกสุขลักษณะเขาเรียกเสือที่นี่ก็เรียกเสือ
อืม
in captivity
ครับ
เสือที่เราเลี้ยงดู
เป็นเสือที่เลี้ยงอยู่ในพื้นที่เลี้ยง
พื้นที่เลี้ยงเพราะนั้นเราก็ต้องมี
ครับ
management system คือระบบการจัดการที่อาหารการกินต้องถูกสุขลักษณะเราเคยนะเราเคยมีเด็กสัตวแพทย์จาก Cambridge University Melbourne University
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ จากแคนาดามาบอกว่าเอ๊ะเสือมันเป็นสัตว์ป่ามันต้องกินของดิบ นะเราก็บอกว่าไอ้นั่นเนี่ยคือถ้าอยู่ในป่าเนี่ยเขาต้องดิ้นรนต่อสู้แบบนั้นแต่ตอนนี้เสือเราเลี้ยงเนี่ยเราเคยแล้วเคยให้เนื้อ
ครับ ครับ ครับ
เออ
ดิบนะปรากฏว่ากินแล้วนะอ้วกออกมาเป็นพยาธิ
อ๋อ
คือบ้านเราเนี่ยเนื้อดิบยัง
ยังไม่ดีเท่าที่อื่นใช่ไหมครับ
คุณภาพ ถูกต้องเนี่ย
นี่ดูสิเสือตัวเบ้อเร่อเนี่ยกินยังไงเนี่ย
นี่เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูไหมเนี่ยนี่เปรียบเทียบระหว่างกินไก่
โอ้โห
นี่กับเสือเห็นไหม นี่ดูดูว่าสุขภาพแข็งแรงนี่ดูขนดูหนังดูกล้ามเนื้อเห็นไหมมันไหมขนเป็นหนังเป็นมันไหม
ดูกล้ามเนื้อ อันนี้อ้วนไปนิดหนึ่งด้วยนะฮะกินกินเยอะไปหน่อยนะฮะ
นี่อ้วน อ้วนอ่านี่คือถึงว่ามีโปรแกรมออกกำลังกาย
นี่กินเยอะไปหน่อยนะฮะ อ๋อ
เนี่ยเขายังกำลังจะไปโดดเล่นน้ำนะแล้วมีคนเลี้ยงเห็นไหมมีคนเลี้ยงประจำตัว
นะฮะ อ๋อนี่เสือตัวหนึ่งมีคนเลี้ยงคนหนึ่งเลยครับ
เนี่ย มีคนเลี้ยงนี่สองคนสามคน
อ๋อ
ต้องดูแลเขาอย่างดี
งั้นเดี๋ยวเราไปดูเขาอาบน้ำตรงนู้นดีไหมครับ
อ่าไปดูอาบน้ำ
ไปเรา
อ่าอ่าอ่า
หมออ้อยเห็นแล้วก็อยากกิน
หิวแล้ว
เห็นแล้วอยากกินหิวแล้วดิ
ใครอยากกิน
โอ้โห ผูกพันกันมากเลยเนาะ
อ่าเห็นไหมเขาชอบเล่นน้ำเห็นไหมไปแช่น้ำละนั่นเอาเริ่มละเห็นไหมเริ่มละอ่า
อ๋อ อ๋อ
ฮะนั่นอย่าเผลอนะเผลอโดนตบนะ
มันก็ต้องคอยดูนะว่าบางทีเขาเล่นเนาะแต่แรงเยอะ
แรงเขาเยอะแล้วก็เสือที่นี่เราเขาเรียก
แรงเยอะ
full option full option เข้าใจไหมคะแล้วทั้งเขี้ยวทั้งเล็บเขามีครบหมด
ครับ อ๋อเราไม่ได้ถอดไม่ได้ตัดอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มี ไม่มี นะคนเล่นต้องเล่นเป็นด้วยนะอ่าต้องรู้จักแย่นะ
อืม
อันนี้เขาได้ยินเสียงหนูนะเนี่ยเขาถึงมาเนี่ย
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงเด็ก
ได้ยินเสียงเด็ก
เขาอยากจะ เสือนี่เขาชอบชอบนะชอบเด็ก
คือคือคือนักนักล่าเนี่ยนะอะไรที่
จะ ครับ
นะอ่อนแอ
ครับ
สองอะไรที่อ่าเขาเรียกกลัวเขา
ครับ
สามอะไรที่แบบว่าวิ่งหนีเขาก่อน
ครับจะล่าก่อนเลย
เนี่ยเราดูเขาจะล่าก่อนแล้วดูในหนังสารคดีเหมือนกันเสือเอ่อที่เขากำลังคุมเชิงอยู่สัตว์ตัวไหนที่วิ่งหนีออกก่อนนี่เสร็จ
ครับ ครับ เด็กน้อยเนี่ยกับผู้ใหญ่วิ่งด้วยกันนี่เขาวิ่งหาเด็กก่อนเลย
เขาหาเด็กก่อน
เพราะฉะนั้นต้องระวังเวลามาอยู่ที่ที่แบบอันตรายอย่างนี้ แต่การที่เสือที่นี่เขาจะได้อย่างนี้ได้เนี่ยจะต้องเริ่มตั้งแต่เด็กๆที่เราเห็นตั้งแต่ตอนเช้าเลยว่ามีการป้อนนม
ใช่ ถูกต้อง
มีการสัมผัสกับคนที่มา
ตั้งแต่คนเลี้ยง
ค่อยๆพัฒนาไป
ดูพัฒนามาแล้วก็เขาเห็นคนว่าไม่เป็นศัตรู
ครับ อืม ครับ
คนเป็นมิตรใช่ไหมแต่ถ้าในป่าเนี่ยคนเอาปืนไล่ล่าเขาก็เห็นคนเป็นศัตรู
ครับใช่ครับ ครับ ครับ
เนี่ยต่างกันตรงนี้
แล้วก็ในสวนสัตว์อื่นๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถเข้าใกล้อย่างนี้ได้ด้วยเพราะว่าเขาเลี้ยงมาคนละแบบกัน
ครับ คนละแบบกัน
ครับอันนี้คือเราเลี้ยง ให้เขาคุ้นเคยตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าคนเนี่ยเป็นมิตร
ครับ
แต่ที่อื่นเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเราไปเที่ยวสวนสัตว์อื่นแล้วเราเข้าใกล้อย่างนี้เนี่ยบางทีเขาจะทำทำร้ายเราได้
คือคือจุดยืนคือแนวคิดมันต่างกัน
ครับ
ในแนวคิดของพุทธศาสนาคือว่าเสือเคยเป็นคนคนเคยเป็นเสือต่างกันเป็นเพียงแค่รูปร่างแต่จิตใจเขาก็มีความเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เพื่อนร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตายเหมือนที่ที่หลวงตาท่านจะพูดเสมอว่าเสือที่เนี่ยบารมีพระโพธิสัตว์บารมีพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรคือเขาไม่ต้องไปฆ่าใครละ
อืม อ๋อครับ อ๋อ ครับครับ
แล้วเขามีชีวิตอยู่ที่อยู่กับวัดอยู่กับพระเพราะพระกับเสือเคยมีความผูกพัน
อื
เคยมีสัมพันธ์กันเนี่ยคือทุกเช้าถึงพาไปขึ้นฟังพระสวดมนต์
ม อ๋อครับ
นี่ไงเพราะนั้นเสือเนี่ยทุกตัวจะขึ้นศาลา
อืม
ทุกวันทุกวันทุกวันก็คุ้นเคยกับเสียงสวดมนต์เพราะว่าในคัมภีร์พระพุทธศาสนาพระไตรปิฎกเคยพูดไว้ว่าแม้แต่นก
ครับ ครับ
ได้ยินพระพูดพุทโธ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 นกจำได้พุทโธพุทโธตกมาตายไปสวรรค์
ครับ
ในคัมภีร์พระพุทธศาสนาพระไตรปิฎกก็พูดถึงเพราะฉะนั้นที่เนี่ยพระท่านก็ยึดถือหลักแนวว่าให้เสือเขาได้คุ้นเคยกับเสียงสวดมนต์
อืม ครับ
เสียงทำวัดเสียงการแผ่เมตตาเขาก็จะมีโอกาสต่อไปก็ได้กลับมาเป็นมนุษย์เป็นพระและมีโอกาสบรรลุธรรมเนี่ยคือตรงเนี้ยคือจุดยืนที่ต่างกัน
อืม อืม อืม
หลังจากเห็นการอาบน้ำให้อาหารเสือแล้วก็โดดเล่นน้ำแล้ว
ครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยฝรั่งเนี่ยคือนักท่องเที่ยวเขาจะจูงเสือลงหุบละ
ครับ
พอจูงเสือลงหุบตอนนี้เนี่ยก็ จะเห็นพฤติกรรมเสือใหญ่เลยโดดเล่นน้ำกัน
นี่เหมือนกำลังจะขี้นะครับเนี่ย ใช่ไหมครับ
อ่าเนี่ยคือพฤติกรรมเห็นไหมเขาเริ่มเขาคุยคุยคุยจะฉี่อ่า เสือฉี่ไปหลังไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียฉี่ออกหลังหมดนะ
ครับ
เออทีนี้ในฉี่ของเสือเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นการที่ว่าทำเครื่องหมายถิ่นเหมือนสุนัขเหมือนกันว่ามันจะมีฮอร์โมนที่จะเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก mark territory
ครับ
คือการกำหนดจุดว่านี่คือถิ่นเรานะ
ตอนนี้รู้สึกว่ามันน่ารักกว่าที่คิดอีก
เป็นไงน่ารักกว่าที่คิด
มัน มันไม่ได้ดุร้ายอะไรมาก
<coughs>
มันก็แค่มัน คือมันอยากทำอะไรมันก็ทำ มันคือมันทำตามความรู้สึกตัวเอง มันไม่ได้แบบ เออ ฉันถูกสอนมาอย่างนี้ มันไม่ใช่
มันก็เป็นความรู้สึกที่ที่เราไม่เคยเข้าใกล้เสือขนาดนี้มาก่อนนะฮะ แต่ว่า พอเราได้สัมผัสก็ดูไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่ว่าพฤติกรรมทางธรรมชาติก็ยังไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ป่า
ใช้เวลานานไหมคะ กว่าเขาจะเหมือนกับว่าได้สามารถมาอยู่กับคนได้ใกล้ชิดขนาดนี้ค่ะ
คือจริงๆแล้วในการเริ่มต้นนะฮะในแต่ละรุ่นของเสือนะครับหลังจากผ่านเดือนแรกนะฮะที่เขาจะอยู่กับแม่นะครับเพื่อได้น้ำนมแม่นะครับแล้วเราจะนำเขาแยกออกมาจากแม่นะครับเพื่อมาเลี้ยงดูนะครับเพื่อให้คุ้นเคยกับทางพนักงานนะครับและกับคนนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากช่วงเดือนแรกเข้าไปนะครับคือเขาจะอยู่กับพวกเรามากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะเข้าใจแล้วก็เราสื่อสารกันง่ายแล้วก็เราจะอยู่กับเขามาจนเขาตอนนี้ก็อย่างตัวนี้ที่อุ้มหัวนี่อายุสี่ปีนะฮะ
ครับ ครับ อ๋อ
ก็คือหลังจากนั้นเขาจะอยู่กับเรามาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความผูกพันและก็ความเข้าใจกันระหว่างเสือกับพนักงานเราแค่นั้นนะฮะ
อืม
มันโตเต็มที่มันตัวใหญ่แค่ไหนคะ
ประมาณ สาม ปีถึง สาม ปีครึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวเต็มวัยเจริญพันธุ์ของเขาแล้วนะครับก็คือหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเอ่อเขาจะใหญ่กว่านั้นน่ะจะเป็นแค่น้ำหนักเพิ่มจะไม่สูงขนาดกระดูกสัดส่วนของกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยฮะแต่พอหลังจากประมาณ สาม ปีกว่า สี่ ปี ตรงนี้จะเป็นช่วงที่เรียกว่าถ้าเขากินเยอะก็จะเริ่มอ้วนออกมามากกว่า
เป็นไงครับผม เมื่อกี้เจอเสือของพี่บอย พี่บอยเนี่ยเขาดูแลเสือพวกใจดี เสือต้อนรับแขกอ่าเสือนั่นก็เสือว่าประเภทที่ว่าเล่นกับคนทั่วไป
อืม
แต่ตอนเนี้ยโซนเนี้ยคือเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ เสือที่ออกไปเล่นเนี่ยประมาณไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัว
ครับ
แต่เสือส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ชอบที่จะไปยุ่งกับใครเขาจะมีวิถีชีวิตของเขาเป็นธรรมชาติของเขา
ครับ
เราก็ทำเกาะเสือก็คือเป็นโซนที่ให้เขาอยู่อย่างธรรมชาติจะมีเป็นสวนหย่อมให้เขาได้โดดวิ่งเล่น
อืม อ๋อ
มีน้ำมีการดูแลการจัดการที่เป็นลักษณะมีเวลาให้เขาออกกำลังกายเหมือนกัน
อ๋อ ก็ไม่ใช่ว่าเสือทุกตัวเนี่ยจะนิสัยดีเหมือนกับที่เราเห็นมาเมื่อกี้นี้
อ่าเคยเลี้ยงเลี้ยงแมวใช่ไหมเลี้ยงสุนัขใช่ไหมเหมือนกัน
ร้อยตัว อ่า ร้อยตัวอาจจะมีสักไม่กี่ตัวเองที่ให้เราลูบจับเล่นได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าที่นี่ก็ประมาณสักหนึ่งในสี่เพราะฉะนั้นคนเลี้ยงเขาจะรู้ว่าตัวไหนเล่นได้ตัวไหนเล่นไม่ได้
ครับ อืม ครับ
ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยคะ
อ่าเสียงอย่างนี้คือหมายความว่าให้เราสื่อสารออกไปว่าเราไม่ได้มาทำร้ายเขานะนะเราเป็นพวกเดียวกันนะอย่างเงี้ยเพราะเสือเขาก็จะทำเสียงเนี้ยใส่พวกเดียวกันในกรณีที่เขาคุ้นเคยกัน
อืม อืม
สังเกตหูนะเวลาที่เขารู้ว่าเป็นอะไรปุ๊บหูเขาก็จะเริ่มพลิกเข้ามาตั้งตรงถ้าหูนี่ลู่ไปหลังแสดงว่าเอ๊ะแปลกๆมีอะไรมาแบบไม่ไว้ใจแต่ถ้าหูเขาเริ่มตั้งตรงนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาไว้ใจละเขารู้สึกโอ้ส่งเสียงมาอย่างนี้เริ่มคุ้นกันอันนี้เขาไม่คุ้นกับกล้องเห็นไหม
อืม นี่มีหลายเสียงเลยนะครับเนี่ย
พวกเดียวกันส่งไปบอกว่าไม่เป็นไร
ทำไม่ได้ทำไม่ได้
พวกเดียวกันเห็นไหมเขาเริ่มสงบนิ่งแล้วเห็นไหมเขาเริ่มแล้วเออใช่นะ
ทำพูดได้ไง
อ่าเห็นไหม
มาทำเสียงตอบออกมาแล้ว
<laughs> เอออย่างนี้ก็คือเป็นการสื่อทักทายกัน
อืม
เสียงทักทายกันเห็นไหมเริ่มสงบแล้วเห็นไหมเห็นไหมตัวที่อยู่ข้างหน้าเมื่อกี้นี้เสียงขู่นี่ก็เริ่มหน้าตาดูหน้าตาหน้าตาเปลี่ยนไป
ครับ
เห็นไหมฮะอ่า
นิ่งขึ้นนะครับอืมเริ่มนิ่งขึ้น
เริ่มนิ่งขึ้นดวงตามองอ่าเห็นไหมเอ
หูก็เริ่มโอเคแล้วรีแลกซ์แล้ว
โอเคแล้ว นี่แหละนี่สบายแล้วเห็นไหม
ครับ
นี่ไง
อืม นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า Animal Speak ของแท้ เห็นไหมฮะ
เห็นไหมฮะนิ่ง
พูดกับสัตว์ได้สัตว์ก็พูดกับเราได้ด้วย
เห็นไหมนิ่งแล้วเออนิ่งแล้วเห็นไหมเออนี่น้องคนดีรู้ไหมภาษามีสามภาษา
ครับ ภาษาอะไรบ้าง
ภาษาอะไรมั่งอ่านี่คำถาม
ภาษาอะไรมั่งอะ
ไทย อังกฤษญี่ปุ่น
อ่า
อ๋อ ไม่ใช่เหรอ
ใช่เปล่าโอ้โหมันเยอะนะ
ไทยไทยอังกฤษจีน
สามภาษา โอ้โหไม่ใช่
ไม่ใช่
ภาษาอะไร
ภาษาภาษาอะไร ภาษากาย
ภาษากายอ่าหนึ่ง
ภาษาอะไรอีก
ภาษามือ
สองอะไร ภาษามือก็คือภาษากาย
อ่า
อ่า
ภาษา
สองภาษาอะไร
ภาษา
เรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย เรากำลังทำอะไร
เราก็ทำทำอะไรอยู่เนี่ย
พูด
อ่า ภาษากายภาษาพูด
ภาษาพูดอ่าสามภาษาอะไร
โอ้โห อันนี้ยากละ
นี่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแมวรู้เป็นไง
ภาษา ภาษา
ทำไมเขารู้จักเรา
ภาษารัก
ภาษาอะไร นี่ทำที่ที่ทำเป็นรูปอะไร
นี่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 ดู ทำเป็นรูปอะไรนี่
หัวใจ
โอ้โห
โอ้โห นี่นี่นี่
ภาษาหัวใจ
ภาษาใจ
เออ
ภาษาใจเห็นไหม อ่าสัตว์เขารู้นะใครให้ความรักใครเกลียดอะไรเนี่ยเขารู้
อืม อืม
เขาอ่านได้
อันนี้สองตัวที่อยู่ด้วยกันนี่จะเป็นเพศเดียวกันหรือว่าผู้เมียครับ
คือมันเอาแน่ไม่ได้เพราะบางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกแล้วเนี่ย
ครับ
คือเสือเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกนึกคิด
ครับ
เป็นของตัวเอง
ครับ
เราจะไปบังคับว่าไอ้นี่อยู่มันไม่ได้ทีก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นแบบคอกเดียวกัน
ครับ อ๋อ ครับ
อ่าเป็นกวนเดียวกัน
ก็คือตัวที่อยู่ด้วยกันแล้วไม่กัดกัน เราก็จับให้อยู่ด้วยกันได้
ไม่กัดกันก็จะอยู่ด้วยกันได้หรือคนละข้อคนละกวนแต่ว่าดูแล้ว
ครับ เลี้ยงมาใกล้เคียงกันนี้ฮะ
เขาก็จะคุ้นเคย
อ๋อ ครับ
เราบังคับไม่ได้นะที่จะเอาตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ไม่ได้เขาจะกัดกันเลย
ครับครับ อืม
และอีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าจะคอกเดียวกันถ้าเป็นตัวผู้สองตัวเหมือนแมวเหมือนกันนะ
ครับ ก็จะ
พอโตขึ้นกัดกัน
ไม่ถูกกันนะฮะ
ไม่ถูกกันคือเขาจะมีเขาเรียกว่า territory
ครับ
territory คือมีถิ่นที่อยู่ที่เป็นเฉพาะของแต่ละตัว
ครับ
คือเจ้าถิ่น
แล้วเสือเนี่ยค่ะเขาเกลียดกลิ่นอะไรเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าบางครั้งหนูก็ไปเล่นกับหมากับแมว กับหนูมาพวกนี้
เหรอตั้งแต่อยู่มาเนี่ยยังไม่รู้เลยว่ามันเกลียดกลิ่นอะไรนะ
แต่มันคง
แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเสือมันเป็นสัตว์นักล่า
ครับ
นักล่าเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่ว่ามันได้กลิ่นแปลกๆเนี่ยมันก็จะเรียนรู้นะเขาเรียกว่าเคมีอ่ะเข้าใจไหมคือมันไม่ใช่เป็นเป็นกลิ่นธรรมชาติ
ครับอืม
เพราะเสือเป็นสัตว์ที่อยู่ป่าเนี่ยเขาจะเกี่ยวข้องกับธรรมชาติเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้น้ำหอมหรืออะไรที่เราทำส่วนใหญ่เป็นเป็นสังเคราะห์
อืม อืม
เป็นสังเคราะห์เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่รู้เลยว่าอะไร
อืม
แต่เขาก็จะทำหน้าอย่างเงี้ยหน้าแย่ๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเวลาเสือดมกลิ่นเขาจะทำหน้าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเพื่อดมกลิ่น
<chuckles>
<laughs>
พูดถึงลายเสือนะฮะ ก็คืออย่างคนเราเนี่ยเราจะแยกกันก็คือจากลายนิ้วมือใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผม
ถ้าจากอย่างที่เสือเนี่ยเวลาเขาแยกกันก็ดูตามลาย
ครับ
ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยลายตามตัวจะไม่เหมือนกันเลย
จะเป็นหนึ่งเดียวในโลก
ใช่
นี่คือหนึ่งหนึ่งในในการทำเขาเรียกว่าบัตรประจำตัวของเสือ
ใช่ครับ
ก็ต้องถ่ายลายเสือไว้
ถ่ายลายเสือไว้ เพราะลายแต่ละตัวก็จะเหมือนลายมือของเราไม่มีการซ้ำกัน
อ่าเป็นหนึ่งเดียว ถูกต้อง ไม่มีการซ้ำ
เสือล้านตัวก็มีล้านลาย
ถูกต้อง
นะฮะอืม
นะครับ ก็มีหนึ่งภารกิจที่ไหนๆก็หมออ้อยแล้วก็น้องคนดีมาแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องฉีดวัคซีนแล้วก็ใส่ไมโครชิป
ครับ
คือเสือที่นี่เราก็จะมีการใส่ไมโครชิปกันทุกตัว
ครับ
แล้วก็วัคซีนที่เราจะทำเนี่ยก็คือ คืออันนี้เขาเรียกว่าวัคซีนพูดง่ายๆว่าเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเลือดขาว
อืม
ในแมวมะเร็งเม็ดเลือดขาวของเกี่ยวกับทางเดินหายใจอันนี้ตัวนี้เขาเรียกว่า rabies วัคซีนคือป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
ครับ
ตัวนี้สำคัญมาก คนส่วนใหญ่นึกเรื่องว่าโรคพิษสุนัขบ้าคือเป็นเฉพาะสุนัขซึ่งไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะนั้นแมวเนี่ยก็ต้องฉีดตัวนี้สำคัญ
น้องคนดีรู้ไหมว่าทำไมถึงต้องตรวจสุขภาพเสือด้วย
อืมเอ๊ะตรวจสุขภาพมั้งยังเนี่ย
ตรวจค่ะ
ตรวจอะไรมั่งอ่าตรวจอะไรมั่ง
เออ
ก็ตรวจโรคพิษสุนัขบ้าที่ติดสู่คน
ครับ
ตรวจเรื่องไข้หวัดใหญ่ แล้วก็จำไม่ได้หลายครั้งมากอะค่ะ
อืม
ตรวจฟันเปล่า
<laughs> ยังยัง
ตรวจตายัง
ยัง
ยัง
ตรวจหูยัง
ยัง
โอ้เสือที่นี่ตรวจหมด
อ่าเสือที่นี่มีการตรวจตาด้วย
อ่า
ดูว่ามีปัญหาเรื่องกระจกตาอักเสบหรือเปล่า
เออ
เป็นต้อหรือเปล่า
อืม
น้ำตาแห้งน้ำตาผิดปกติหรือเปล่า
ใช่
ตรวจฟัน
ตรวจขูดขูดหินปูนยังนี่ขูดหินปูนยังฟันน้ำนมหรือเปล่าเนี่ยหรือฟันแท้
ฟันผุตรงไหน อืม
ฟันน้ำนมยังไม่หลุดออกมาเลยค่ะ
อ้าวโหฟันน้ำนมยังไม่หลุดอีกคือวางยาเสือครั้งทีแล้วเนี่ยเราต้องทำให้ครบทุกอย่าง
ครับ
ทำอย่างฟันอย่างเดียวไม่ได้ มีการตรวจหูตรวจจมูกใช่ไหมตรวจดูทั่วไป
เจาะเลือด
เจาะเลือดเก็บตรวจเรื่องของค่าโลหิตวิทยาค่าเรื่องมีเชื้อโรคไหมในเลือด
ช่าง
แล้วก็ชั่งน้ำหนักน้ำหนักนี่สำคัญ
คือ วัด วัดส่วนสูงความกว้างยาวโอ้ทุกอย่างคือวางยาทีเดียวอ่ะพูดง่ายๆทำทุกอย่าง
ส่วนสูงก็เออ หางยาวเท่าไหร่ ต้อง ต้องทำหมด
เพราะโอกาสที่เราจะวางยาเนี่ย อาจจะได้แค่ปีละครั้งเอง
ใช่วางบ่อยก็ไม่ดีอันนี้การทำตรวจสุขภาพทั้งหมดเนี่ยมันก็จะทำให้หนึ่งก็คือเสือมีภูมิคุ้มกัน
นะฮะ
ใช่ไหมการตรวจตรวจเนี่ยเราก็รู้ว่าเสือมีภูมิคุ้มกันไหมสองเราก็จะตรวจก็จะรู้ว่าเสือเนี่ยมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า
อืม
สามเราก็จะรู้ว่าการเจริญเติบโตของเขาสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงไหมอะไรต่างๆเหล่านี้สี่เราก็ทำฐานข้อมูล
ครับ
ได้เก็บข้อมูล
ครับ
ค่าโลหิตวิทยาต่างๆค่าเรื่องของสารอินทรีย์ต่างๆในเลือด เสือเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าใกล้จะสูญพันธุ์แล้วเสือโคร่ง หกสายพันธุ์ย่อยหรือสับสปีชีส์เหลือเพียงแค่ สองพันสามร้อย ตัว
อืม
ก็จะหมดป่าแล้ว ใช่ไหมสองอีกสิบปี เสือหมดป่าแน่นอนไม่มีละตอนนี้เหตุผลสำคัญที่เสือสูญพันธุ์เพราะหนึ่งคือเนื่องจากมนุษย์เนี่ย ตัดไม้ทำลายป่าพอไม่มีป่าสัตว์ป่าก็ไม่มีบ้านนักล่าฆ่าหัว
ครับ
เนี่ยถ้ายิงเสือในป่านะ จะได้ตัวละสามแสน หนึ่งลูกกระสุน เพราะนั้นนายพรานก็คือชาวบ้านที่ไม่ดี ได้รับเงินมาสามแสนเพื่อมายิงเสือ เสือก็ถูกยิงไปเรื่อยยิงเรื่อยเราจะเห็นข่าวใช่ไหมข่าวที่จะบอกเสือถูกยิงถูกยิงถูกยิง
ครับ
เพราะว่าคนยิงได้สามแสนแต่พอเข้าไปตลาดมืด กระดูกเสือตัวเดียวอันเดียวของเสือหนังเสือหนวดเสืออวัยวะเครื่องในเลือดเสือ ห้าล้าน นี่คือหน้าที่ของเยาวชนอนุชนแล้วนะที่จะต้องช่วยกันละ
ครับ ก็ต้องอาศัยกำลังของเด็กรุ่นใหม่
ค่ะหนูก็คิดว่า
กำไรเด็กรุ่นใหม่
ว่าทำยังไงให้
พอหนูโตขึ้นปุ๊บ หนูก็จะไม่มีวันไปซื้อชิ้นส่วนของของเสือเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าถ้ามีคนซื้อเยอะมาก คนที่เขาฆ่าเขาก็จะไม่หยุด เขาก็จะไม่หยุดล่าไม่หยุดขาย เพราะว่าเออพอทำแบบนี้ปุ๊บแล้วมันได้เงิน
อืม ครับ
มีคนซื้อ ถ้าเป็นหนูหนูจะไม่มีทางซื้อและหนูจะบอกให้เพื่อนๆไม่ให้ซื้อด้วย เพราะว่าถ้าเราซื้อเขาเขาก็จะยิ่งทำฆ่าเสือตลอดเวลา
ทุกวันนี้สัตว์สูญพันธุ์ไปเรื่อยๆ วันละสปีชีส์หนึ่งวันละสองสปีชีส์เราไม่รู้เลยว่าสูญพันธุ์ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็วันนี้ไงก็ขอขอบคุณคุณหมอสมชัยมากนะครับ ที่ให้ความรู้กับเรา
ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอครับ
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมมาพบกับหนูและคุณหมออ้อยได้ในรายการ Animal Speak นะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ